ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียง MMSS Publishing ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดนิยายดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Welcome to MMSS Publishing, your audiobook channel. Don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell so you don't miss any upcoming episodes. Thank you all. บทที่ สิบห้า เหวตกช้างหรือช้างตกเหว เมืองเวสเตรอส สวีเดน ตุลาคมปีที่แล้ว คนที่กำลังหลับเอียงหูฟังเสียงที่ได้ยินแว่วแวว ในหัวของนายกุญชรเหมือนไฟกระพริบ ดับดับหลับหลับตื่นตื่น เขาได้ยินเสียงน้ำจ๋อมแจ๋ม เสียงหัวเราะของเด็กเล็กๆ จากนั้นเป็นเสียงทุ้มนุ่มน่าฟัง พูดในภาษาที่เขาไม่เข้าใจ หรือเขากำลังฝัน ตารีค่อยกระพริบปรือ ในชั่วนาทีช้างนึกไม่ออกว่าเขาอยู่ที่ไหน ร่างกายหนักอึ้ง เปลือกตาดึงดูดเข้าหากันประหนึ่งแม่เหล็ก แต่ช้างได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้มีเสียงร้องห้ามเป็นภาษาไทยเบาๆ เตือนเด็กน้อยว่าอย่าเสียงดังจนเกินไป เท่านั้นล่ะ พี่ช้างตื่นเต็มตา แสงสว่างทอผ่านผ้าม่านกรองแสงเข้ามาในห้อง และดูเหมือนทั้งครอบครัวสเวนเซ่นจะลงมาเล่นน้ำกัน โอ้ย เอว อกสะโพกระบมครบชุด ไม่น่าผุดลุกเลยนายช้าง มือเรียวควานหาแว่นสายตา ดูเหมือนใครสักคนจะวางมันไว้ให้ที่โต๊ะเล็กข้างเตียงเรียบร้อย ว่าแต่ไอเด็กต้นเหตุความระบมหายไปไหนซะแล้ว ช้างหายใจลึกๆ รวบรวมแรงลุกขึ้นยืน เสียงพูดคุยและเสียงน้ำกระเซ็นดังต่อเนื่องจากริมสระน้ำ แขกของบ้านจึงตัดสินใจลากสังขารไปเข้าห้องน้ำขนาดย่อมที่อยู่ในห้อง จัดการสำรวจความเสียหายของตัวเองและพบว่าสภาพนอกร่มผ้าไม่ได้เลวร้ายสักนิด แต่ในร่มผ้าคนละเรื่อง หัวนมเขาบวมแดง ช่วงอกและเอวมีรอยฟันรอยจูบอยู่ประปราย ยามก้าวเดินให้รู้สึกขัดขัด เพราะช่องทางข้างหลังคงมีสภาพไม่ต่างจากหัวนมเท่าไหร่นัก แค่ยืนเฉยๆ ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ภายใน ช้างเบ้หน้า ก่อนคว้าเสื้อฮูดดี้เนื้อนิ่มมาสวมทับเสื้อยืดกับกางเกงวอร์มขายาวที่สวมติดตัวอยู่แล้ว หนูเล็ก ไม่เคาะค่ะ เสียงอาจารย์ดวงใจบอกหลานที่ตอนนี้ยืนเคาะประตูกระจกห้องนอนเขาดังปังปัง อาช้างยังนอนอยู่ ไม่กลัวนะลูก เสียงทุ้มนุ่มหูของพี่ฟ้าปรามเบาๆ ไม่เป็นไรครับ ผมตื่นแล้ว ช้างเปิดประตูกระจกออกไปทักทายครอบครัวเจ้าบ้าน ขอโทษด้วยนะครับ หนูเล็กก็อยากเล่นน้ำ เปลี่ยนชุดเองเสร็จสรรพ คิดว่าจะมาเล่นเบาๆ แต่เผลอแป๊บเดียวเขาวิ่งไปเคาะกระจกซะละ พี่ฟ้าอธิบาย หลับสบายไหมจ๊ะ หนูเมฆบอกว่าช้างรู้สึกไม่ค่อยสบายเมื่อวาน อาการเป็นยังไงบ้าง แม่ดวงถาม หลับสบายครับ ผมไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณอาจารย์ดวงที่เป็นห่วงนะครับ ช้างก้มหน้า อ้อมแอมตอบ จะให้เล่าตามจริงทั้งหมด รับรองเรื่องยาว มื้อเช้าใกล้เสร็จแล้วล่ะ ตอนแรกนะว่าจะให้หนูเมฆมาปลุก เนี่ยพ่อลูกก็ตั้งโต๊ะกันอยู่ เจ้าบ้านอธิบายเพิ่ม ป้าป้าอุ้ม เด็กน้อยยื่นแขนเรียกให้อุ้ม ครับครับ ร่างสูงช้อนเด็กน้อยขึ้นอุ้ม จากนั้นก็หันมาส่งยิ้มล้านหวัดให้ พี่ช้างขอบอกว่านอกจากขาสั่นๆแล้ว ตอนนี้ใจสั่น พอลูกยิ้มให้พร้อมกัน พลังการทำลายล้างและแสงสว่างคูณสอง ริมฝีปากบางเผลอยกยิ้มตอบอัตโนมัติ รอยยิ้มมันเป็นอาการติดต่อ พอเห็นใครยิ้มให้เราก็ยิ้มตอบไหม พี่ฟ้าหันมาสนใจแขกของบ้าน ปล่อยลูกวิ่งไปลงสระโดยมีคุณย่าวิ่งตามไปดู นายกุญชรเผลอมองใบหน้าหล่อจัด รอยยิ้มอบอุ่นสว่างไสวและออร่าความเป็นพ่อฉายชัดจากสเวนเซ่นคนพี่ ไม่รู้จะห้ามใจยังไงไม่ให้หลงไหลรอยยิ้มและพลังงานอบอุ่นจากพี่ฟ้าได้ คือพี่แกพลังงานบวกมาก ผิดกับหนูเมฆที่ปั้นหน้าโหดเข้าถึงยากอยู่ทุกขณะจิต ชอบไหมครับ พี่ฟ้าถามอะไรสักอย่าง แต่พี่ช้างมัวแต่ตาพร่าแอบเขินจนไม่ได้ยินรายละเอียดช่วงแรก ชอบครับ นายกุญชรตอบแบบลอยๆ นี่พี่ฟ้าแกเล่นของหรือเปล่า แค่เห็นรอยยิ้มตาก็เป็นสระอิแล้ว ตารีเยิ้มหวานเปลี่ยนเป็นเบิกกว้าง เมื่อเห็นร่างกำยำสูงใหญ่ ย่างสามขุมตัดสนามหญ้ามาทางพวกเขา เชื่อสิว่าน้องเมคาได้ยินที่พี่ช้างคุยกับพี่ชายของเขาเรียบร้อย เมคาคลุกอยู่ในครัวช่วยบิดาทำอาหารเช้า จังหวะที่เดินมาตามทุกคนกลับมาเห็นพี่ช้างพูดคุยสนิทสนมยิ้มหวานหยาดเยิ้มให้พี่ชายเขา เย่เย่แพนเค้ก หนูเล็กกระโดดขึ้นลง มาครับ พี่ฟ้าหยิบผ้าขนหนูพร้อมเรียกลูกชายให้มาเตรียมตัวขึ้นบ้านใหญ่ไปทานอาหารเช้า ช้างละสายตาจากภาพน่ารักขึ้นมาประสานกับนายเมคาที่ยืนทำหน้านิ่งแผ่รังสีกดดันออกใส่จนขนอ่อนหลังคอพี่ช้างลุกสู้ ยิ้มอะไร เหตุการณ์คุ้นๆวนมาอีกรอบ เด็กตัวโตก้มลงกระซิบถามระหว่างทุกคนเดินขึ้นบ้านใหญ่ ยิ้มเพราะหนูเล็กน่ารัก เมฆาหัดยิ้มแบบพี่ฟ้าบ้างแบบยิ้มทีโลกสว่าง ช้างตอบตรงๆ ขายาวชะงักกึก ผ่านให้คนที่เดินข้างกันอย่างนายกุญชรเผลอหยุดตามไปด้วย แววตาของนายเมฆาวาววับเหมือนไม่พอใจ ชายหนุ่มสูดหายใจเข้าแรงๆและถอนหายใจเฮือกใหญ่ ดีที่ทั้งครอบครัววิ่งตามหลานห่างออกไปจนไม่ได้ยิน ตาดุอ่อนแสงลงเหมือนตัดสินใจอะไรได้สักอย่าง เอ่อ ช้างเบิกตากว้างเท่าที่ตารีรีหลังแว่นจะอำนวย ริมฝีปากบางสีน้ำตาลอ่อนของเมคาฉีกออกด้านข้าง ก่อนจะยกมุมปากขึ้นสูง กล้ามเนื้อบนใบหน้าดูเกร็งๆจนบางมัดทำท่าเหมือนจะกระตุกนิดๆฟันขาวสวยยืนเป็นแนวโชว์ตัว ยามเจ้าของใบหน้าพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะผลิตรอยยิ้มสว่างไสวเหมือนพี่ชาย นายกุญชรยืนนิ่งงันมองหน้าหล่อๆของนายเมคา แล้วน้องมันจะมาแยกเขี้ยวขู่เขาทำไม พี่ช้างงงมาก นักอ่านก็คงงงพอกัน งั้นเราเท้าความกลับไปเมื่อคืนอีกนิด น้องไปนิดเดียว คนที่ดึงกางเกงวอร์มขึ้นสวมหันมาบอก ดูท่าอารมณ์ดีขึ้นเยอะ ที่พูดมาหมายความว่าไปเดี๋ยวเดียว อืม นายกุญชรครางรับในคอ คงเคืองกว่านี้มากถ้านายเมคาไม่แทนตัวเองซะน่ารัก นายกุญชรถูกปลุกขึ้นมาทานข้าวมื้อดึก น้องมันหน้านิ่งเหมือนเดิมแต่จ้องเอาจ้องเอามองตามทุกการเคลื่อนไหวจนช้างรู้สึกเสียวสันหลังวาบวาบ ประกายบางอย่างในตาดุคู่นั้นทำเอาช้างรีบกินข้าวตามด้วยแกะยาแก้ปวดโยนใส่ปากหนึ่งเม็ด เมคาเช็ดตัวให้พี่เหรอ ช้างที่ตอนนี้หนังท้องตึงมีเรี่ยวแรงสำรวจสภาพตัวเองเล็กน้อย น้องอาบน้ำช้าง เสียงทุ้มบอกเรียบๆขณะที่มือเก็บจานชาม หึ ตารีค้อนขวับ สลบโว้ยไม่ได้หลับ ไอเด็กเหว อยากด่าแต่พี่ช้างไม่ใช่คนพูดคำหยาบ ตาดุรีลงเพราะเห็นสีหน้าไม่พอใจของคนโตกว่า แต่แค่นั้นก็พอแล้วที่จะทำให้พี่ช้างหุบปากฉับ ยกน้ำขึ้นจิบแก้อาการคอแห้งกระทันหัน พี่นอนแล้วนะ ช้างอ้าปากหาว ไม่แปรงฟันสักวันคงไม่เป็นไร ดึกมากแล้ว ถ้าเผลอไปทำอะไรให้น้องเหวไม่พอใจแล้วโดนจัดอีกรอบ รับรองพี่ช้างตายอย่างเขียด นักอ่านกรุณานึกภาพเขียดแบนๆบางกรอบแหกแข้งแหกขา มันไม่ใช่ท่าตายที่สวยงามอะไรทั้งนั้น ถึงท่าทางการเอนตัวลงนอนจะดูเชื่องช้าแต่ในหัวพี่ช้างคิดไปไกลมาก น้องเมฆตัวหนักคงเริ่มจากทับเขาให้แบน กดตรึงไว้เหมือนที่โดนเมื่อตอนเย็น แข้งขาอย่าให้คิดถูกจับพลิกไปพลิกมาแหกโน่นแหกนี่ สุดท้ายถูกรีดน้ำแบบอำมหิตผิดมนุษย์ อีกนิดเดียวคือตาย อย่าว่าพี่ช้างย้ำคิดย้ำทำนะแต่เหตุการณ์เมื่อหัวค่ำมันยังติดอยู่ในหัวฝังอยู่ในใจจนน่ากลัวจะกลายเป็น traumatize แนวประสบการณ์เฉียด เด็กโหดไม่รู้คิดพิเรนอะไรขึ้นมาน้องแกใส่แหลกไม่ให้ได้พักหายใจ ไอเด็กบ้า พี่เหมือนจะตาย ช้างคิดว่าตัวเองร้องโวยวายเสียงลั่นแต่จริงๆแล้วคำตำหนินั้นทั้งแหบพร่าและแผ่วเบาฟังแล้วน่าสงสารจริงๆอืม แขนแกร่งดึงคนที่พึมพำกับอกเข้าชิด นายเมคารู้สึกผิดขึ้นมาแล้ว คนอายุมากกว่าร้องไห้น้ำตาไหลพรากพรากผิวเนื้อชื้นเหงื่อที่แนบชิดกันสั่นระริกเหมือนคนหนาวจัด สองมือของพี่ช้างกอดเขาไม่ยอมปล่อย จนคนเด็กกว่าพึมพำในคอส่งเสียงรับยามโดนต่อว่าอีกหลายคำ มือใหญ่ขยับขึ้นลูบผมนุ่มชื้นเหงื่อ ลูบไหล่ลูบหลังนานหลายนาทีกว่าที่ช้างจะหยุดสั่นและผลักแผ่นอกกว้างเบาๆเป็นเชิงให้ปล่อยกัน มือขาวยกขึ้นปาดน้ำตาจากแก้มป้อยป้อยก่อนจะหันหลังใส่เด็กโหด นายกุญชรตั้งปณิธานในนาทีนั้น เลิกเด็ดขาดไม่เอาแล้วคนเด็กกว่า เด็กมันแรงเยอะเกินไป เอวดีเกินไป อารมณ์รุนแรงเกินไป สรุปตอนนี้เป็นนายเมคาเกินไปเกินเบอร์ไปมาก คนอย่างนายกุญชร จุกแล้วจำ ไม่เอาแล้วไอ้หนูเหว พี่ช้างถือว่าเนี่ยสั่งลา ร้อนแรงเกินไป คนหน้าขอแบบหวานเย็นนุ่มนวลชวนอบอุ่นใจ ฮือฮือ ฮือ และพี่ช้างก็หมดแรงหลับ หรือจะเอาให้แน่ชัด สลบเหมือด เมฆาถอนหายใจ ค่อยๆถอนส่วนที่ยังเชื่อมติดกันออกแผ่วเบา ผมสั้นยุ่งเหยิงเพราะเจ้าตัวยกมือขึ้นขยี้ เขาเองก็ไม่เคยปลดปล่อยรุนแรงแบบนี้มาก่อนในชีวิต ร่างกำยำขยับลงจากเตียงเงียบเชียบ ไม่อยากรบกวนคนที่เพิ่งเริ่มหายใจลึกยาว เอา เอาอีก นายเมฆาแลบลิ้นเลียริมฝีปาก รู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความอิ่มเอมสักอย่างในใจ เซ็กส์กับพี่ช้างดีจนไม่อาจเทียบกับประสบการณ์ที่ผ่านมา พี่ช้างขนาดตัวกำลังดี ผิวนุ่มหยุ่นให้สัมผัสพอดี สีหน้าท่าทาง เสียงคราง มันพอดีพอดิบกับรสนิยมเขา สรุปทุกอย่างดีหมด